สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้มาพบกับครูอาร์มในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนนะครับ ก็คือเรื่องของระบบหายใจนะครับ เรียกว่า respiratory system นะครับ ระบบหายใจนะครับ คือระบบคือการทำงานอย่างไร อวัยวะที่สำคัญมีอะไรบ้างนะครับ กลไกการทำงานของระบบหายใจเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เราจะได้เรียนกันนะครับ เริ่มเรียนกันเลยนะครับ อ่า ระบบหายใจนะครับ ระบบหายใจคือระบบที่ร่างกายนะครับทำการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับ โดยร่างกายจะรับแก๊สออกซิเจนนะครับ ที่อยู่ภายนอกนะครับ เข้าสู่ร่างกายนะครับ และขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในร่างกายออกจากร่างกาย ซึ่งในระบบหายใจนะครับ อวัยวะที่สำคัญในระบบนี้ก็จะได้แก่จมูกนะครับ หลอดลม ปอดนะครับ กระบังลม และกระดูกซี่โครงนะครับ ซึ่งองค์ประกอบของระบบหายใจนะครับ ที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ ก็จะมี หนึ่ง จมูกนะครับ สอง หลอดลม และ สาม ปอดนะครับ นั่นคืออวัยวะที่สำคัญสำคัญนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ไปดูจมูกนะครับ nose นะครับ จมูกทำหน้าที่นะครับในการนำอากาศเข้าสู่ร่างกาย และรับรู้กลิ่นนะครับ ซึ่งภายในจมูกเนี่ยจะมีขนเล็กๆทำหน้าที่ในการกรองฝุ่นละอองนะครับ และมีเนื้อเยื่อเมือกหนาบุคอยดักจับเชื้อโรคนะครับ มีกลุ่มประสาทสัมผัสกลิ่นคอยรับกลิ่น อากาศที่สูดหายใจเข้าไปนะครับ เมื่อผ่านโพรงจมูกแล้วจะลงสู่คอหอยนะครับ และลิ้นไก่ก็จะช่วยปิดโพรงจมูก ป้องกันไม่ให้อากาศไหลกลับคืนนะครับ จากดูตามภาพนะครับ จมูกนะครับ จากบริเวณนี้นะครับ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีขนจมูกเพื่อป้องกันฝุ่นละอองนะครับ เมื่อหายใจเข้าไปนะครับ ก็จะไหลผ่านนะครับ พอผ่านคอหอยผ่านหลอดลมนะครับ เข้าไปนะครับ นี่นี่นี่คือเส้นทางของอากาศที่เข้าไป เมื่อเข้าไปก็จะนะครับตามลูกตามลูกศรเมาส์เลยนะครับ ผ่านคอหอย แล้วก็จะเข้าสู่หลอดลมนะครับ ต่อไปนะครับ หลอดลม ภาษาอังกฤษอ่านว่า trachea นะครับ trachea หลอดลม ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ หลอดลม อ่า บนหลอดลมที่อยู่เหนือหลอดลมตรงนี้ก็เรียกว่า larynx นะครับ Larynx อ่ามาดูกันเลยครับหลอดลม คืออะไร หลอดลมนะครับจะต่อมาจากหลอดเสียงนะครับ larynx ก็คือ larynx ก็คือหลอดเสียงนะครับ หลอดลมจะต่อมาจากหลอดเสียงยาวลงไปในทรวงอกนะครับ ขณะรูปร่าง เป็นหลอดมีลักษณะรูปร่างนะครับเป็นหลอดนะ หลอดลมตรงส่วนที่ตรงกับกระดูกสันหลังนะครับ ช่วงอกจะแตกแขนงนะครับออกเป็นหลอดลมแขนงใหญ่นะครับ หลอดลมเมื่อ ครับเป็นแขนงใหญ่นะครับเรียกว่า bronchi bronchi นะครับทั้งซ้ายและขวา นะครับ และเมื่อเข้าสู่ปอดก็จะแตกแขนงเป็นหลอดลมเล็กเล็กในปอดนะครับที่เรียกว่าหลอดลมฝอยนะครับ bronchiole อ่ามาดูกันนะครับในภาพนะครับนี่คือหลอดลมนะครับ bronchia พอแตกแขนงออกไปก็จะเรียกว่า bronchi นะครับ ขวาซ้ายนะครับนี่คือขวานี่คือซ้าย และเมื่อนะครับเข้าไปสู่ในปอดนะครับก็จะแตกเป็นแขนงเล็กๆนะครับแขนงเล็กๆเหล่านี้ เราจะเรียกว่า bronchiole bronchiole ครับ bronchiole นะครับนั่นคือ หลอดลม นะครับ อ่า สองข้างด้านนี้จะเป็นด้านขวานะครับและด้านนี้จะเป็นด้านซ้าย นะครับต่อไป ปอดนะครับเสียงอังกฤษว่า lung lung นะครับ ปอดนะครับลักษณะของปอดปอดของเรามีอยู่สองข้างนะครับวางอยู่ในทรวงอก มีรูปร่างคล้ายกรวยนะครับฐานของปอดแต่ละข้างนะครับจะใหญ่ นะครับ และวางแนบสนิทกับกระบังลมนะครับระหว่างปอดสองข้างเนี่ย จะพบว่ามีหัวใจอยู่นะครับ จะพบว่ามีหัวใจ อยู่ และปอดข้างขวาเนี่ยจะโตกว่าปอดข้างซ้ายเล็กน้อย นะครับ ปอดข้างขวาจะมีอยู่สามก้อนนะครับส่วนข้างซ้ายจะมีสองก้อน นะครับ ปอด มีรูปร่างใหญ่นะครับและมีลักษณะ ยืดหยุ่นคล้ายฟองน้ำนะครับสามารถที่จะพองได้แฟบได้พองได้แฟบได้นะครับ อ่านี่ก็ในภาพนี้ก็นี่คือเอ่อ ปอดด้านขวานะครับก็จะใหญ่กว่าปอดด้านซ้าย นะครับและฐานก็จะใหญ่กว่าปลายยอดนะครับ นั่นคือลักษณะของปอด นะครับ คราวนี้มาดูแล้วกลไกการทำงานนะครับกลไกการทำงานของระบบหายใจ อ่านะครับ กลไกการทำงานของระบบหายใจนะครับ อันที่หนึ่งก็คือการหายใจเข้านะครับ inspiration นะครับ เมื่อเวลาเราหายใจเข้านะครับ กระบังลมนะครับ จะเลื่อนต่ำลงนะครับ กระบังลมก็จะอยู่บริเวณนี้ครับ กระบังลมก็จะเลื่อนต่ำลง กระดูกซี่โครง จะเลื่อนสูงสูงขึ้นนะครับ นี่คือกระดูกซี่โครงนะครับ ก็จะเลื่อนสูงขึ้นนะครับ ทำให้ปริมาตรของช่องอกเพิ่มขึ้นนะครับ ความดันอากาศในบริเวณรอบๆเนี่ยปอดจะลดต่ำลงกว่าอากาศภายนอกนะครับ อากาศภายนอกจึงเคลื่อนเข้าสู่จมูกหลอดลมและไปยังถุงลมปอด นะครับ เออ ก็นะครับ เวลาเราหายใจเข้าเนี่ยครับปอดมันจะใหญ่นะครับ ปอดมันจะใหญ่เพื่อต้องการเก็บ อากาศออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปนะครับ ทั้งปอดทั้ง ซี่โครงก็จะขยาย ยกตัวขึ้น กระบังลมก็จะ เลื่อนต่ำลงเพื่อให้มีพื้นที่ของปอดเยอะขึ้นนะครับ เพื่อเก็บอากาศเหล่านั้นนะครับ เมื่อหายใจเข้าแล้วนะครับ การหายใจออกนะครับ expiration ก็จะทำลักษณะที่คล้ายๆ ก็ทำลักษณะ สวนทางกันนะครับ กระบังลมจะเลื่อนสูงขึ้นนะครับ กระดูกซี่โครงจะเลื่อนต่ำลงนะครับทำให้ปริมาตรของช่องอกลดน้อยลง ความดันอากาศ ในบริเวณรอบๆปอดสูงกว่าอากาศภายนอกนะครับ อากาศภายในถุงลมปอดจึงเคลื่อนที่จากถุงลมปอด ออกไปสู่หลอดลมและออกทางจมูกนะครับ เมื่อเราหายใจออกนะครับ กระบังลมก็จะ เลื่อนสูงขึ้นมานะครับ ปอดก็จะ บีบแฟบลง ซี่โครงก็จะเลื่อนต่ำลงมานะครับ มันเหมือนกับการบีบฟองน้ำครับ บีบฟองน้ำเพื่อไล่ น้ำเพื่อไล่อากาศที่อยู่ในปอดนะครับ ออกจากร่างกาย นะครับ นะครับลักษณะเหมือน คล้ายๆฟองน้ำ นะครับ การทำงานกลไกการทำงานของการหายใจก็จะมีสองลักษณะแค่นั้นนะครับ การหายใจเข้าการหายใจออก หายใจเข้าก็ พองขึ้น หายใจออกก็จะแฟบลงมานะครับ นั่นคือกลไกการทำงานของ ระบบหายใจนะครับ โดยทั่วๆไปแล้วนะครับ คนปกติจะมีอัตราการหายใจประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด ครั้งต่อนาทีนะครับ การหายใจเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับ ไม่สามารถคนเรานะครับไม่สามารถที่จะกลั้นหายใจได้เกินหนึ่งนาทีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อัตราการหายใจจะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับปัจจัยดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ หนึ่งนะครับ อายุ นะครับ ในเด็กทารกนะครับ การหายใจจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งต่อนาทีนะครับ ส่วนของผู้ใหญ่ จะหายใจประมาณ สิบสองถึงสิบหก ครั้งต่อนาที นะครับ นั่นคือ โดยทั่วไปนะครับ ต่อมานะครับ ปัจจัยอย่างที่สองก็คือสภาวะของร่างกายนะครับ ในขณะที่เราออกกำลังกายนะครับ หรือเป็นไข้นะครับ การหายใจเร็วหรือแรงนะครับ เพื่อให้ร่างกายได้รับก๊าซออกซิเจนมากนะครับ เราจะรู้สึกว่า ร่างกายเราจะมีการหายใจที่เร็ว นะครับ มากขึ้นแล้วก็แรงมากขึ้นนะครับ เพื่อให้ร่างกายได้รับการออกซิเจนมากขึ้น นั่นเอง นะแต่ในขณะที่เรานอนหลับนะครับ ร่างกายของเราก็จะทำงานน้อยลงนะครับ ร่างกายก็จึงต้องการ ก๊าซออกซิเจนที่น้อยกว่าปกตินะครับ การหายใจมันก็จะช้าลงมานะครับ นั่นก็คือ อัตราการหายใจนะครับ ที่ขึ้นอยู่กับสภาวะของร่างกาย นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรื่องที่ ครูสอนก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในเรื่องของระบบหายใจ เรื่องของ องค์ประกอบในระบบหายใจ กลไกการทำงานของระบบหายใจ ต่อไปก็จะเป็นการมอบหมายงานนะครับ งานชิ้นนี้ก็เป็นงานชิ้นที่แปดนะครับ ให้นักเรียนนะครับ บอกองค์ประกอบของระบบหายใจนะครับ ว่ามีอวัยวะอะไรบ้างนะครับ และวาดภาพอวัยวะส่วนนั้นมาด้วยนะครับ จะจะได้รู้ว่าที่เรา เขียนมาว่า ปอดเนี่ยมีลักษณะอย่างไร วาดภาพระบายสีลงมานะครับ หลอดลมมีลักษณะอย่างไร วาดภาพมาให้สวยงามนะครับ แล้วก็ส่งงาน ในไลน์กลุ่มของ สุขศึกษาป หก นะครับ วันนี้ครูหามก็ขอจบการเรียนการสอนในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ